สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาแชร์เรื่องเนี้ยเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน มีคนบอกครูว่าต้องแยกแยะออกจากกัน ถ้าเอามาปนกันเนี่ยยุ่งเหยิงแน่นอน ครูพูดสำหรับตัวครูก่อน ครูแยกแยะไม่ออกนะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว อย่างสมมติครูหงุดหงิดหรือทะเลาะกับสามีที่บ้านเนี้ย แล้วครูไปทำงานรู้ไหมวันนั้นครูไม่มีความสุข ครูไม่ happy เลย คือครูคิดอะไรไม่ออกมันก็ไม่มีอารมณ์จะไปทำอย่างอื่น ณ วันนั้นอาจจะมีเรื่องต้องคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นขึ้นมา ครูคิดอะไรไม่ออก แต่พอครูโตมาจนถึงทุกวันเนี้ย ถามว่าครูแยกออกไหม มันดีขึ้น ครูจะบอกวิธีคุณ ไอ้ตรงที่มันดีขึ้นน่ะ มันทำยังไง คุณเป็นชาวพุทธเนาะ หรือไม่ใช่ชาวพุทธก็แล้วแต่ เขาจะบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันใช่ปะ คนส่วนใหญ่จะเอาเรื่องอดีตมาคิดในปัจจุบัน แล้วบางคนก็เอาเรื่องอนาคตมาคิดกับปัจจุบัน ดังนั้นไอ้ชีวิตปัจจุบันมันเลยปั่นป่วนไปหมดเลย มันต้องฝึกฝนในเรื่องเนี้ย คือมันต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ถ้าเกิดคุณไม่อยู่ปัจจุบัน สมมติกลางวันคุณออกไปกินข้าวอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เหม่อลอยคิดเรื่องที่ทะเลาะกับสามี ทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับพ่อแม่มา ขับรถไปชนกับเขา เกิดอุบัติเหตุแขนหักขาหักเนี่ย อันเนี้ยค่ะ มันส่งผลณปัจจุบันของคุณ ดังนั้นครูมาบอกคุณว่าให้คุณฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้อันไหนที่มันผ่านมาแล้ว ปล่อยมันช่างมัน ไม่ต้องไปคิดถึงอารมณ์ณตอนนั้น ให้คุณคิดใหม่ก็ได้ว่าเฮ้ย ฉันจะทำยังไง ที่ฉันจะไม่ทะเลาะกับเขาอีก ที่ฉันจะไม่เถียงกับเขาอีก ให้คุณหาวิธีแก้ตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปคิดถึงปัญหา ทำไมเมื่อเช้า ต้องพูดอย่างนั้น ทำไมเมื่อเช้ามันต้องว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย มันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะ ไม่จบ ดังนั้นให้นึกถึงสิ่งที่มันดีสำหรับตัวคุณอะให้คุณเปลี่ยนข้างในก่อน ถ้าคุณเปลี่ยนข้างในให้คุณเป็นอารมณ์ดี อารมณ์เย็น เดี๋ยวข้างนอกมันตามเอง อย่างสมมติคุณกลับบ้านไปเมื่อเช้าคุณทะเลาะกันอยู่ ยกตัวอย่างทะเลาะกับสามีอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องที่ทะเลาะเมื่อเช้า คุณคุยถึงเรื่องใหม่เลย อ้อเนี่ยซื้อกับข้าวมาฝากอยู่ตรงนี้นะ ทำตัวเป็นปกติแต่ถ้ามันยังฝืนที่จะไปเจาะแจ๊ะเหมือนเดิมก็ไม่ต้อง แค่บอกเขาว่าอ่ะซื้อมาฝากแค่นี้นะ คุณจะเดินขึ้นห้องไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ อันเนี้ยคุณสามีเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อคุณอารมณ์ดีขึ้นแล้ว ถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณเชื่อไหมสามีคุณก็จะอารมณ์ดีขึ้นเย็นขึ้น คุณลองเอาไปทำดู ไม่ว่าจะเป็นสามีพ่อแม่เพื่อนหรือว่าลูกคุณที่ทะเลาะกันอ่ะ คุณลองใจเย็นข้างในก่อน เดี๋ยวเขาอ่ะก็เย็นตามคุณเองครูลองมาแล้ววิธีเนี่ย work ที่สุด เพราะครูเคยแบบทะเลาะกันแล้วกลับไปก็หงุดหงิดใส่ ก็หงุดหงิดกันเหมือนเดิมอ่ะ ดังนั้นครูเปลี่ยนตัวเองในตรงเนี้ย เฮ้ยมันดีขึ้นอ่ะ ครูก็มาบอกต่อคุณด้วย ตัวคุณเองต้องทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วข้างนอกมันก็จะสุขตามคุณเอง สรุปนะคะ ครูเว่นเวอร์มาซะตั้งนาน คุณต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ไม่เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาคิดในปัจจุบัน แล้วไม่เอาอนาคตมากังวลณปัจจุบันด้วย อย่าแปลงความหมายครูผิดนะว่าอยู่กับปัจจุบันโดยที่คุณไม่ได้มีเป้าหมายกับชีวิต อันนั้นมันอีกเรื่องนึงคนละประเด็น เป้าหมายชีวิตมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่หมายถึงขณะทำขณะคิดคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน ทำณปัจจุบันให้มีความสุข คุณมีความสุขอยู่ข้างใน เดี๋ยวข้างนอกมันสุขตามคุณเอง มันขึ้นปีใหม่แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆ ล้างจิตใจตัวเองให้สะอาด ค่อยๆฝึกค่อยๆทำทีละนิด เดี๋ยวมันดีขึ้นเอง ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะ ครูจะบอกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้อง ลูกพี่ ผู้จัดการเจ้าของบริษัท ดูครูอยู่ก็ขอให้เอาทริคเอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย จากใจ Kruthanya ค่ะ